ขอเจริญธรรม ท่านนักปฏิบัติธรรม ซึ่งมีการจิตใส่ใจจดจ่อในเรื่องของการปฏิบัติ และความเป็นจริงแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูอาจารย์ ถามจริงๆว่าท่านเป็นอย่างเราหรือไม่ ท่านมีตามีหูมีจมูกมีกายและมีใจ ความแตกต่างนั้นไม่ได้แตกต่างกันเลยแต่ว่าพื้นฐานความเป็นจริง ที่ท่านมักจะสอนเป็นบุคลาธิฐานธรรมาธิฐานหรือสอนเป็น ให้เราโน้มเข้ามา โน้มเข้ามาให้ได้มีความเข้าใจว่าอะไร นะสิ่งใดเป็นสาเหตุให้ทำให้เกิด เพราะสิ่งนี้เป็นเหตุแห่งสิ่งนี้ในความเกิด เกิดแล้วก็มีแก่แก่ก็มีเจ็บเจ็บแล้วก็มีตาย มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันซึ่งเราทั้งหลายจะพิจารณาไตร่ตรองในการนั่ง ในการเดินในการยืน พื้นฐานในการปฏิบัติ ที่ได้กล่าวมาทุกตอน กล่าวให้ ไม่ไกลจากตนเองเพราะว่าธรรมะจริงๆแล้ว อยู่ที่การพิจารณาตนเอง การไตร่ตรองพิจารณาในเรื่องของธรรมะในเรื่องของกาย ร่างกายซึ่งเป็นสภาวะธรรมที่เป็นส่วนหยาบ ถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงแล้วต้องฟังพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ท่านได้เคยสอนได้อบรมประพฤติปฏิบัติ มีประสบการณ์ในการ ปฏิบัติมา ท่านพิจารณาอย่างนี้ว่าท่านสอนอยู่ ในการไตร่ตรองพิจารณาบ้างบางทีให้เพ่งพิจารณาจิตใจ พื้นฐานในการเกิดและการดับจิตการเกิด เช่นตัณหาราคะโทสะและโมหะในการเกิดของ จิตใจบางทีมันเป็นตัวซ่อนเงื่อน มันเป็นภพซ้อนภพท่านสอนอย่างนี้ บ้างบางทีเราเพ่งภาวนาประพฤติปฏิบัติเดินจงกรม โดยไม่ถอนจากการเดินจงกรมมาสี่ห้าชั่วโมง จิตใจเหมือนบางทีสงบไป เมื่อสงบไปแล้วอนุสัย ซึ่งเป็นการนำหนึ่งที่นั่นจิตใจ มันก็ กระทบให้ลุกขึ้นมาอีกบางทีเนี่ย บางทีเป็นภพซ้อนภพ ท่านสอนอย่างนี้ เหมือนจะเป็นความดี แต่มันมีเชื้อแห่งความชั่วอยู่ พื้นฐานของจิตใจยังไม่เป็นมัชฌิมะยังไม่เป็นกลาง ท่านสอนว่า ให้เพ่งพิจารณาซ้ำๆซักๆในเรื่องของร่างกาย และเรื่องของจิตใจ ท่านบอกเสมอว่าคนเราส่วนใหญ่ที่นักปฏิบัติธรรมใหม่ๆส่วนใหญ่ ไม่พิจารณาร่างกายคือกายคตาสติภาวนา เมื่อเราเร่งพิจารณาจิตใจเราจะถูกนิมิตหลอก นิมิตหลอกนั้นก็รวมทั้งเห็นเทวดาเห็นพระอินทร์พระพรหมเห็นอะไรก็ต่อมีอะไร ซึ่งเป็นของเขาเรียกว่านิมิตทิพย์ก็เรียกว่าเขาเรียกว่าทิพย์สมบัติหรือว่ามโน ซึ่งเป็นสิ่งที่วิเศษ มันก็เลยทำให้จิตนั้น หลงไป ไม่เห็นกายไม่เห็นร่างกายของตนเอง ท่านจึงสอนอย่างนี้ว่าให้พิจารณาร่างกายของเรานั้นอยู่ตลอดเวลา แล้วคำถามคำตอบจะมีอยู่ที่นั้นในพิจารณาร่างกาย กายสักแต่ว่ากายไม่มีตัวตน โดยรอบ พิจารณาจนกว่าจะเห็นร่างกายที่เป็นทิพย์ร่างกายเขาเรียกว่ากายทิพย์ ท่านสอนอย่างนี้ว่าเมื่อพิจารณาไปแล้วจิตใจจะไขว้เขว พอทีแรกจิตจะหยาบก่อน เมื่อจิตหยาบนั้น เราจะไม่สามารถพิจารณาสติสัมปชัญญะได้ สติสัมปชัญญะจะทะยานออกไปเพื่อเห็นสิ่งที่วิเศษ เพื่อเห็นสิ่งที่เหมือนกับแปลกใหม่ นะทำให้จิต เขาเรียกว่าระทึกใจ สิ่งอะไรที่เป็นเป็นสิ่งที่เหตุเป็นน่าสนใจ มันก็เลยทำให้สภาวะธรรมที่ทะยาน ไปเห็นสิ่งที่วิเศษวิโส ไม่เห็นอกุศลซึ่งเป็นบาปกรรมที่เป็น รังแห่งเชื้อโรคที่เป็นซากศพผีดิบของตนเอง ต้องเน้นด้วยนะที่เป็นของตนเองเท่านั้น เมื่อพิจารณาเช่นนั้นอวิชชาและตัณหาซึ่งนอนเนืองอยู่ในขันธสันดานจะงดไป เบาไปทุเราไปบางไป วางไป ว่างจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ต่อเมื่อเราไม่พิจารณาเช่นนั้น ท่านบอกว่ามันจะถูกมโนคิดมโนหลอกเป็นเครื่องหลอก บ้างบางทีท่านบอกว่าสมัยหนุ่มท่านเป็นพระหนุ่มเดินจงกรมและนั่งสมาธิ เดินจงกรมได้สี่ห้าชั่วโมงก็คิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์เสียแล้ว พอเดินจงกรมไปมันเกิดแสงสว่างร่างกายมันเบาจิตใจมันเบาไม่มีตัวตนอะไรทั้งนั้น พอกลับมานั่งก็นั่งสมาธิได้สองชั่วโมงสามชั่วโมงคิดตัวเองเป็นพระอรหันต์ ต่อมาพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านได้ตักเตือนนั่นไม่ใช่วิถีของพระอรหันต์ไม่ใช่อรหันต์ เป็นวิปัสสโนกิเลส ท่านก็เลยเถียงค้านในใจท่านได้สอนว่าถ้าไม่เชื่อ ก็ทดสอบดู ต่อมาไปบิณฑบาตในหมู่บ้านเห็น มาตุคามที่เป็นสตรีเพศหน้าตาสวยงาม เกิดความกำหนัดขึ้นทันที จึงคิดในใจว่านั่นไม่ใช่ธรรม สิ่งที่เราประกอบยังไม่ใช่ธรรมยังไม่ใช่วินัยของพระอริยเจ้า กลับมาประพฤติปฏิบัติพิจารณาจักทำอย่างไร ท่านสอน ท่านเป็นพระหนุ่มท่านบอกว่าท่านนั่งสมาธิปฏิบัติจิตใจมันชอบโลภโผล เห็นสวรรค์บ้างเห็นนรกบ้างเห็นกายทิพย์เห็นพระอินทร์เห็นพระยานาคบ้าง ความเพลิดเพลินเหล่านั้นทำให้เกิดเป็นการก่อเกี่ยว ไม่เห็นร่างกายซึ่งเป็นรังแห่งเชื้อโรคซึ่งเป็นผีดิบของตนเอง มันเป็นเชื้อมันเป็นกิเลสมันเป็นตัณหา ซึ่งพ่อซึ่งแม่อวิชชาอยู่ตรงนี้นี่เองเพราะเราไม่เห็นร่างกาย โน้มเข้ามาที่ร่างกายถึงกระนั้น จิตใจก็ไม่อยากจะพิจารณาร่างกายเพราะมันการจับเจ้าจนเกินไป ท่านอย่าพิจารณาไตร่ตรองว่า พิจารณาซ้ำๆซากๆว่าร่างกายเป็นของซากศพเป็นของผีดิบตลอดเวลา จนเห็นร่างกายนี้ตาย ตายเป็นแน่แท้สิ้นหมดแล้วหมดแล้วสิ้นแล้ว อยากความอยากทั้งปวงราคะโทสะโมหะนั้น ถอนแล้ว เพราะไม่มีอะไรที่น่าเป็นน่าเอาเพราะร่างกายเป็นผีดิบซากศพ สมมติว่าเราตาย ทุกอย่างก็จบ ความโลภความโกรธความหลงก็มาแทนที่ ก็มาสั่งสม ก็มาเสพมาสม ในร่างกายทั้งนั้น หากร่างกายตายซะแล้วสิ้นซะแล้วขาดซะแล้ว สลายซะแล้วทุกอย่างก็จบ แต่จิตใจนะสิไม่ยอมจบเพราะอุปทานในร่างกายเพราะไม่เห็นรู้แจ้ง ในร่างกายเลย ก็มองเห็นอวิชชาเป็นของดีเป็นของงามเป็นของสวยเป็นของสะอาดและบริสุทธิ์ ท่านสอนว่า ให้พิจารณาเช่นนั้นจงเกิดความเบื่อหน่ายไม่ต้องการไม่ต้องมีความอยากอะไรทั้งสิ้น จิตจะเดินหน้าไปเอง ท่านสอนว่า ส่วนใหญ่สมาธิของพวกเธอ ประกอบผิดทั้งหมด เพราะสมาธิส่วนใหญ่ของพระอริยเจ้าคือการเพ่งมอง คือการไตร่ตรอง จำได้ไหมว่าเมื่อเราจะบวชนะอุปัชฌาย์ ก่อนที่เราจะบวชท่านต้องให้กรรมฐาน กรรมฐานเบื้องต้นคือเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ กรรมฐานเบื้องต้นนั้นเป็นกรรมฐานแห่ง บันไดของพระนิพพาน แต่เมื่อเราไม่ได้จับกรรมฐานเบื้องต้นเราไปยุ่งวุ่นวายในสิ่งใดไม่ทราบ เราข้ามไป ประกอบในอภิญญาสมบัติบ้างประกอบ ในปัญญาบ้าง บางคนบางท่านไม่ได้ประกอบทางอิทธิฤทธิฤทธีนะแต่ประการใด เมื่ออ่านหนังสือมากสั่งสมความรู้ความอ่านมากก็คิดว่าตัวเองนั้นเกิดความ แคล่วคล่องว่องไวเป็นผู้มีปัญญามากเป็นมหาปัญญา จิตมันปรุงแต่งไม่เกิด จิตมันปรุงแต่งไม่ดับสักทีเกิดแล้วก็ไม่ดับ มันก็เลยเลยไป มันไม่เข้าสู่ความเป็นมัชฌิมะ นั่นเป็นอย่างนั้นความรู้นั้นเป็นอวิชชาเป็นตัณหาเป็นเจ้าทิฏฐิเป็นเจ้าตัณหา ท่านจึงสอนว่า ดับให้ได้ การดับนั้นในพิจารณาร่างกายสถานเดียวพิจารณาร่างกายเป็นผีดิบซากศพ มันเป็นของเราแต่เรานั้นไม่เรานั้นไม่ต้องการ อวิชชาตัณหาเกิดขึ้นที่ตัวเรา ไม่ได้เกิดขึ้นที่ผู้อื่น โดยมีตาหูจมูกกายและ ใจเป็นเครื่องทวาร แบ่งออกเป็นสองกรณีคือรูปและนาม เพราะรูปนั้นอาศัยนามนามอาศัยรูปถ้ารูปไม่มีแตกสลายเสียแล้วนามจะอาศัยอะไร ก็กลายเป็นวิญญาณเล่ร่อนไม่รู้ร่อนเล่ร่อนไปที่ใด ไปหาที่เกิดใหม่บางทียังเกิดไม่ได้เป็นสัพพเวสี เขาเรียกว่าผีนั่นแหละ ก็เลยไม่รู้ว่าความสว่างความแจ้งความสะอาดและบริสุทธิ์อยู่ที่ใด ท่านสอนว่า ตามความจริงแล้วอยู่ที่ตัวเรา เพราะเราไม่ได้พิจารณากรรมฐานเบื้องต้นก็คือกายคตาสติภาวนากรรมฐาน พิจารณาซ้ำๆซากๆจนมันเกิดความเบื่อหน่าย มันเบื่อที่สุดมันหน่ายที่สุดนะนิพพิทายานท่านบอก เมื่อพิจารณาได้เช่นนั้นให้ไตร่ตรอง จนกว่าจิตนั้นจะละวิจารณ์ได้ความหมายคือละวิจารณ์ได้คือจิตสงบไปเอง เคยเห็นไหมพิจารณาจนไม่รู้ว่าจะพิจารณาอะไรจิตมันว่างมันเย็นไปเอง โดยความเห็น พ่อแม่ครูอาจารย์นั้นยกตัวอย่าง การนั้น เราพิจารณาร่างกายในการนั่ง โดยไม่หลับตาพอหลับตาปุ๊บนิมิตเกิดขึ้นทันทีเราจึงไม่หลับตา พิจารณาว่าร่างกายเป็นของซากศพ นั้น มึงไม่ใช่ของกูกูไม่ใช่ของมึงนั่นเป็นต้น เห็นซากซากศพผีดิบนั้นเป็นต้นนั่นตายแล้วตายแล้ว เราตายแน่ๆตายสิ้นแล้วเสียแล้ว เมื่อตายแล้วสิ้นแล้วจิต วางจากร่างกาย จึงเห็น เขาเรียกว่ากายทิพย์ มีความสว่างมีความใสสะอาดและบริสุทธิ์อยู่ จึงพิจารณาว่าเรานั้นถูกอวิชชาและตัณหาถูกกิเลสมารเข้าแทรกหรือไม่ เมื่อพิจารณาโดยแยบคายโน้มเข้ามาอีกทีหนึ่ง จึงพิจารณาได้ปัญญาโดยแยบคายว่านั่นคือธรรมเขาเรียกว่ากายธรรมกายธรรมนั่นแหละเป็นมโนมยิทธิหรือเป็น วิชากรรมฐานของศาสนา เมื่อเข้าสู่ขั้นนั้นแล้วจะไปที่ใดจะเห็นอยากเห็นที่ใดจะแสดงฤทธิ์อย่างไรก็ทำได้ยกตัวอย่าง อยากไปดูดินแดนสวรรค์และนรกก็ไปได้ทั้งสิ้น ด้วยการอธิษฐานด้วยบารมี นั่นคือขั้นของอภิญญา เมื่อพิจารณาเช่นนี้ท่านว่า พอเพ่งพิจารณาให้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆจนเกิดความเบื่อหน่ายไม่ต้องการไม่ต้องมีความอยากอะไรทั้งสิ้น ไม่รู้จะมีความอยากอะไรเพราะมันตายเห็นเนี่ยตาย ทั้งหมด ร่างกายของเรามันเป็นผีดิบทั้งหมด ราคะโทสะโมหะมันก็มารอเลี้ยงร่างกายเสพสมดมกามในร่างกายของเรานี่เอง ถ้าเราไม่มีร่างกายร่างกายไม่มีในเราคือตายซะแล้วสิ้นซะแล้วจะเอาอะไรไปเสพสม จะเอาจะเอาอะไรไปสัมผัส มันไม่มีการสัมผัสแล้วคือตายสิ้นแล้ว ก็หลุดพ้น นั่นเห็นไหม เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วพิจารณาเช่นนี้ นั่นยังไม่ได้หลับตานะลืมตาอย่างเดียวพิจารณา เมื่อพิจารณาให้เกิดความว่างเมื่อความว่างเกิดขึ้นเองพอปล่อยวางไปเรื่อยๆวางไปวางไปวางให้แล้วหลุดไปเรื่อย กระทบไม่ติดวางให้สะอาดและบริสุทธิ์มันใสสะอาดและบริสุทธิ์ ตอนนั้นท่านบอกว่าเป็นตอนกลางคืน เหมือนเราอยู่ นะ ในกลางวัน มันสว่างเมื่อดวงอาทิตย์ ทั้งๆที่นั่งสมาธิอยู่เป็นกลางคืน จนถึงเช้า การนั่งสมาธิและการปฏิบัติต้องเห็นอย่างนั้นเป็นเช่นนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเข้าสู่ เข้าสู่ธรรมะซึ่งเป็นธรรมะเบื้องต้น กายสว่างอยู่ตลอดเวลาจิตสว่างตลอดเวลา กายสักแต่ว่ากายจิตสักแต่ว่าจิตเป็นอนัตตา เข้าสู่สุญญตาวิหารธรรม ท่านว่า เราก็ยังไปหาทางไปทางมาไม่ได้อนุสัยและอาสวะยังมีขึ้นอีก ท่านว่า แต่เป็นภาวะแต่เป็นกิเลสตัณหาที่มีความละเอียด ท่านว่า ก็ยังไม่สามารถ ที่จะปฏิบัติต่อได้เมื่อปฏิบัตินานเข้านานเข้าพิจารณาอย่างเดิม โดยการเพ่งพิจารณาจนเกิดความว่างกายนี้ว่างจิตนี้ว่างเป็นสุญญตาวิหารธรรม โลกนี้ว่าง โลกนี้ศูนย์ มองเห็นช่องว่างของอากาศ เลยค้นพบพระนิพพานพระนิพพานไม่มีตัวตนทั้งสิ้นกิเลสดับ พระนิพพานจึงเกิด จึงคิดในใจว่าหากกิเลสตัณหาไม่ดับคือจิตไม่ดับต่อให้ยังไงก็ไม่เกิดนิพพาน เพราะนิพพานนั้นจิตจะต้องดับ จึงแสวงหาว่าอะไรคือเป็นต้นเหตุของตัณหาคือดวงจิตนั่นเองเป็นต้นเหตุของตัณหาทั้งปวง ความเป็นจริงแล้วเราปฏิบัติเพื่อสู้กับตัวเองต่างหาก เราไม่ได้สู้กับผู้อื่น พระพุทธศาสนานี้สอนให้เรา ลดละปล่อยวางที่ตัวเอง และเอาชนะตัวเอง และให้จิตสงบและปล่อยวางคืนสู่โลก นั่นคือพระนิพพาน พระนิพพานคือจิตสงบระงับดับสนิทจริงๆ จึงเรียกว่าพระนิพพาน หากไม่สงบไม่ระงับไม่ดับสนิทนั้นจะเป็นอรูปฌานอยู่ พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านสอนนี่หลงกันมากนะ เข้าสู่อรูปภพมีอิทธิฤทธิ์มีบารมีมากๆไม่เห็นพระนิพพานคิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์องค์นั้น เป็นพระอริยเจ้าองค์นี้กลับชาติมาเกิดบ้างนั่นเป็นต้น เพราะจิตไม่เข้าสู่นิโรธสมาบัติท่านสอน บางทีการเข้าสู่นิโรธสมาบัติไม่จำเป็นต้องเป็นเจ็ดวันเป็นสองวันสามวันก็มี บางทีเพ่งภาวนาเดินจงกรมไปจิตพอมันจะดับจริงๆมันดับวูบไปเลย ยืนแข็งทื่ออยู่นั่นประมาณถึงสองวันสามวันก็มีนะ ท่านสอน นั่นไม่ใช่การหลงทาง แต่เมื่อจิตไม่ดับนั้น จิตหลงทางแน่นอนเพราะจิตเกิดอยู่ จิตเกิดก็มีราคะโทสะโมหะจิตเกิดก็มีแก่แก่ก็มีเจ็บเจ็บก็มีตาย เพราะการเกิดการแก่การเจ็บการตายเป็นผลพวงซึ่งกันและกัน เพราะสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งนี้เพราะเกิดจึงมีแก่เพราะแก่จึงมีเจ็บเพราะเจ็บจึงมีตายในขณะที่ยังไม่ตาย ความทุกข์ความทรมานความเจ็บไข้ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจเขาก็เป็นบริวารของชีวิต เป็นเช่นนั้น การตัดบ่วงห่วงใยคือวัฏสงสารนี้เป็นเรื่องสำคัญมากท่านสอน การพิจารณาใช้ความเพียรเพราะเราส่วนใหญ่มันข้ามสู่ตัณหาตัวนี้ไม่ได้เพราะเราขาดความเพียร ขาดการถอนขาดการลดขาดการละ เพราะตัณหากิเลสอย่าลืมนะคือนิสัยของเราคือสันดานของเราเอง เราจะฆ่าตัวเองให้ตายได้อย่างไรท่านสอน สมัยที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ใหม่ๆท่านจะไม่ยอมสอนใครท่านพิจารณาว่าโอ้นี่เราตรัสรู้ธรรม เพราะเราฆ่าตัวเองให้ตายซะแล้ว สิ้นแล้วจากจิตใจ จิตใจดับเรียกว่านิพพาน หากจิตใจนั้นยังไม่ดับไปเป็นอรูปภพ ที่เป็นพวก โยคีฤาษีและนักบวชนอกศาสนา ตายแล้วเป็นไปเป็นอรูปภพ นะพอสิ้นจากชีวิตของรูปภพหมดตบะธรรมแล้วก็กลับมาเกิดอีก การกลับมาเกิดนั้นก็มีสิทธิ์ลงต่ำไปอีกเพราะยังมีจิตอยู่ พระอริยเจ้าสอนว่า ท่านสอนอย่างนี้ว่า เพราะพระนิพพานไม่มีจิตจิตดับแล้วสิ้นแล้ววางแล้ววางทั้งหมด ไม่มีสิ่งใดเป็นตัวเป็นตนไม่มีสิ่งใดที่เที่ยงแท้และถาวร จึงไม่มีอะไรเป็นเครื่องอาศัย เรียกว่านิพพาน การจะจบสิ้นถึงขนาดนั้นต้องเอาชีวิตเข้าเดิมพันตายแล้วตายอีกสลบแล้วสลบอีก ท่านสอนพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านสอนว่าบางทีเดินจงกรม เจอพญางูใหญ่จิตมันดับทันทีหนึ่งถึงสองวันนั่น บางทีเจอเสือบ้าง นั่งสมาธิบางที นะเจอสัตว์ร้ายที่เข้ามาทำร้ายบ้างจิตดิ่งเข้าสู่สมาธิทันทีสองถึงสามวันก็มีนะ เป็นอย่างนั้น โน่นที่ทิเบตเขาปฏิบัติกันหนัก ทักปวด เขาลงไปที่เหวใหญ่ๆเอาเชือกห้อยโหนลงไป แล้วตัดเชือกทิ้ง หากไม่ได้บรรลุวิชากรรมฐานไม่สามารถหายตัวขึ้นมาได้เขาก็ไม่ขึ้น อยู่อยู่ในเหวแล้วตายที่นั่นเลยตายเยอะมาก เขาปฏิบัติกันถึงขนาดนั้น ด้วยสาเหตุเอาชีวิตเป็นเดิมพันจึงได้บรรลุวิชากรรมฐานชั้นสูง นี่เป็นอย่างนั้น เพราะอินทรีย์พลังอินทรีย์พลังจิตพลังใจเราน้อยเราก็คิดว่า มันไม่ถึงขนาดนั้น แต่ด้วยสาเหตุความคิดของเรามันเป็นความเข้าใจผิด เพราะโลกนี้ อยู่ด้วยจิตด้วยใจ อยู่ด้วยวิญญาณทั้งสิ้น หากโลกไม่มีวิญญาณโลกไม่มีชีวิตชีวาทั้งสิ้น เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่าถ้าขาดชีวิตจิตวิญญาณแล้วโลกจะจืดชืด จะจืดจางแต่ความจริงไม่ ชีวิตจิตวิญญาณนั่นเองทำให้ชีวิต ทำให้โศกทำให้โรคทำให้ภัย ทั้งดีใจเสียใจร้องห่มร้องไห้ทุกข์โทมนัส มันเป็นไปด้วยจิตวิญญาณโลกชีวิตจิตวิญญาณ สิ่งเหล่านี้เองจึงเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดเป็นอวิชชา ซึ่งเราไม่สามารถทำลายได้เพราะมันตีตัวของเรา ท่านสอนอันนี้ว่า การปฏิบัติธรรมต้องเร่งภาวนาทีละเล็กละน้อย พยายามใช้วิธีเดินจงกรมและนั่งสมาธินานๆท่านสอน นั่นไม่ผิดทางแน่นอนท่านสอนอย่างนี้ เพราะพวกเราทั้งหลายไม่เคยอยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์เราจึงเข้าใจผิด เวลาจะนั่งสมาธิไปมากๆจึงสองสามสี่ห้าชั่วโมงคิดว่าหลงทางผิดทางไปซะนี่บางทีคิดว่าตัวเองจะเป็นบ้าไปซะนี่ นั่นเป็นต้น แล้วด้วยสาเหตุใด มันไม่ใช่บางการบังคับตัวเอง ไม่เป็นการทำลายตัวเองแต่มันเป็นการทดสอบตัวเอง มันไม่ถึงตาย แต่เพราะการเป็นการดัดสันดานของตัวเอง ชีวิตจิตใจจิตวิญญาณเหล่านี้มันเป็นใหญ่ในโลก พระผู้มีพระเจ้าท่านตรัสรู้แล้วท่านจะไม่สอน ท่านรู้ว่าธรรมะอันวิเศษของท่านถ้าสอนไปแล้วไม่มีใคร ที่จะสนใจถ้าบุคคลใดปฏิบัติเข้าถึงขั้นนั้นเขาจะเข้าถึงธรรมโดยง่าย โดยไม่ต้องสอนพูดแค่คำเดียวเขารู้เข้าถึงนิพพานทันที คนต้องเห็นทุกข์ก่อนทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคท่านถึงกล่าวเป็นธรรมะเบื้องต้น ทุกคนรู้สมุทัยคนละนิโรธให้แจ้งมันนั้นก็ทำให้เกิดมี กระทำให้เกิดในสันดานนิสัยแล้วจะรู้ธรรมะอันวิเศษ ท่านสอน ท่านเน้นว่าการนั่งสมาธิและการเดินจงกรมต้องทำให้เป็นนิสัยนะ อย่าไปนั่งเพื่ออยากรู้อยากเห็นอยากได้อยากมีอยากเป็นการนั่งแบบนั้นเป็นการนั่งเป็นการกระทำผิด ผิดวิถีของการปฏิบัติ การประพฤติปฏิบัติธรรมต้องรู้จักถอนรู้จักรื้อรู้จักปล่อยจักวาง พยายามทอดถอนกิเลสตัณหาให้ได้เอาตัณหาละตัณหากิเลสละกิเลส เพื่อทอดถอนกิเลสตัณหานั้นให้เบาเบาบางไป เมื่อเบาเมื่อบางเมื่อถอนเมื่อวางไปจิตใจสะอาดสว่างสงบเกิดคุณธรรม เกิดวิชากรรมฐานก็มีพลังขึ้นไปตามลำดับโดยเราไม่ต้องมีความอยาก เป็นนั้นเป็นต้น เดินให้ถูกทางก็คือ การพิจารณาร่างกายให้เป็นอารมณ์พิจารณาร่างกายเป็นของซากศพ ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวเราเป็นอวิชชาเป็นตัณหา ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เมื่อพิจารณาเช่นนั้นจิตใจจะปล่อยวางจะลดละปล่อยวางไปเอง ว่างไปเองเย็นไปเองสบายไปเองแล้วจะเห็นธรรมะมันจะค่อยๆเบาบางลงไปตามลำดับ ท่านสอน ให้ระมัดระวังเป็นอันขาดบาปกรรมที่จะเกิดขึ้นทางตาหูจมูกกายใจตัณหากิเลสมันเป็นนิสัยของเราเอง พูดหยาบๆคือสันดานของเราเอง เราจะเป็นผู้ลดละหรือไม่ หรือจะให้ผู้อื่นมาสั่งสอน มาจ้ำจี้ชำไชมาดุด่าว่ากล่าวเรารับได้หรือไม่ เป็นเช่นนั้น อัตหิอัตโนนาโถเป็นตนเป็นที่พึ่งของตนในคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วพวกเราจะกระทำอย่างไร จงประกอบจงลดละจงปล่อยจงวางจงรื้อจงถอนและจงใช้ความมานะพยายามเต็มที่เต็มพิกัด เพื่อปฏิบัติตัวของตนเองควบคุมพฤติกรรมของตัวเอง พวกเราทั้งหลายที่อายุมากๆแต่ละคนแต่ละคนบางทีเป็นพระภิกษุสงฆ์บวชเข้ามาสิบยี่สิบปี หรือพระภิกษุสงฆ์บางองค์ก็ บวชมาห้าปีสิบปี ก็ยังไม่เข้าใจไม่ทราบว่าเราบวชเพื่ออะไร เราบวชถวายแก่คุณพระเจ้าเราปฏิบัติบูชาอย่างไร เพราะเรามองเห็นและเข้าใจผิดว่าศาสนาพุทธศาสนานั้น พระศาสดาท่านเป็นมนุษย์อย่างเรา มีตามีหูมีจมูกมีกายและมีใจท่านลำบากกว่าเราเป็นร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่า ท่านจึงได้บรรลุธรรม เพราะพวกเรามันตกอยู่ในกามสุขานุการโยคเนี่ยกามเป็นใหญ่ มันจึงถูก บ่วงมันเข้าแทรกและไม่ไปไหนสักที ด้วยสาเหตุนี้ พยายามระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วจะค้นพบสัจธรรม ค้นพบวิถีธรรมอันประเสริฐล้ำเลิศกว่าสิ่งไหนเป็นความสุขนิรันดรแต่ต้องแลกด้วยชีวิต การพิจารณาให้เห็นสัจธรรมคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทุกคนรู้นะก็ร่างกายของเรา จิตใจของเราเองเป็นสมุทัยคือตัณหา นิโรธคือความดับแห่งตัณหามันสิ้นมันหมดมันสลายมันว่างมันปล่อยมันวาง มรรคผลนิพพานก็มีอยู่สว่างอยู่เด่นอยู่เพราะอวิชชามันเข้าครอบงำเท่านั้นเอง อยู่ที่เราจะกำจัดหรือไม่ เป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นขอท่านทั้งหลายจงปฏิบัติธรรมเถิดจงงดเว้นจงปล่อยจงวางจงรื้อจงถอน จงเพิกออก ก่อนจะสายเกินไปเพราะร่างกายของเราเป็นของไม่เที่ยง ความแก่ความเจ็บความตายวิ่งตามเราอยู่ตลอดเวลาเหมือนหมาไล่เนื้อ พอมันวิ่งทันแล้วมันก็กัดแตกสะแตกสาย นั่นคือวิบากกรรม เพราะฉะนั้นแล้วขอท่านทั้งหลายจงมีสติมีสตังขึ้นมาอย่าเหลวไหลขาดสติ อย่าขี้เกียจขี้คร้านท่านสอน ใครจะสอนตัวเองเท่ากับตนสอนตน คนอื่นเขาจ้ำจี้จ้ำไชเขาดุด่าว่ากล่าวก็เราก็ตำหนิเขาอีก มันรับไม่ได้เพราะแต่ละคนแต่ละคน นับดูที่นั่งหน้าสลอนอยู่นี้อายุอานามก็หลายๆบวชเป็นพระก็ห้าปีสิบปี บางคนบางท่านเป็นพระครู เป็นพระผู้มียศมีอำนาจยิ่งไปใหญ่เลย ธรรมะจริงๆที่จะเกิดขึ้นที่จะลดละที่จะปล่อยจะวางมันไม่มีเพราะมันเสริมอัตตาตัวตน เพราะฉะนั้น ลดเสียได้วางเสียได้ ถอนเสียได้ให้เข้าสู่ความสุขที่แท้จริงเถิดก่อนจะสายเกินไป ศาสนานี้สอนจริงๆคือ อัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนเท่านั้นขอท่านทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขและความร่มเย็น ขอเจริญธรรม